ความทรงจำที่ดี ลิซ่าBLACKPINKโพสต์แล้วเฟ้นทั่วโลกจับตาเรื่องสัญญา ยังคงเป็นประเด็นที่น่าจับตามองสำหรับการต่อสัญญาของ BLACKPINK ที่ตอนนี้โคดูเหมือนว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจากับค่ายต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment และหากคำตอบสุดท้ายจะออกมาแบบไหนทั้งสี่สาวเจนนี่ลิซ่าโรเซ่และจีซู จะต่อสัญญาหรือไม่เฟนคลับก็เคารพการตัดสินใจของพวกเธอ ล่าสุด วันที่ 22 กันยายน ลิซ่าได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองหลังจากที่จบคอนเสิร์ต Born Pink ที่เกาหลีใต้โดยลิซ่าได้โพสต์เป็นภาษาเกาหลีมากกว่าขอบคุณและบอกรักเฟนคลับ คอนเสิร์ตตลอดระยะเวลาเกือบ1 ปีที่ผ่านมาเป็นความทรงจำที่ล้ำค่ามากๆท่ามกลางคอมเมนต์จากเฟนคลับที่เข้ามาแสดงความรักและสนับสนุนมากมาย